สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมออินดี้พูริจี้จะทอล์กนะคะ วันนี้เราจะมา pick a card แบบ random นะคะ ในหัวข้อสารที่ส่งมาจากเทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบเต็มรูปแบบนะคะ ไม่มีกองไพ่ใด ๆ ให้เลือกนะคะ ใครที่เข้ามาดูวันนี้ พลังงานและสารทุกอย่างวันนี้เป็นของคุณนะคะ ทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อยากจะทำให้นะคะ วันนี้เราก็รับพลังงานดีๆไปด้วยกัน อะไรที่ไม่ดี ถ้ามันไม่ใช่การเตือนก็ปล่อยผ่านไปเลย แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของการเตือนใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะคะ มีความสุขทุกๆขณะที่ใช้ชีวิต มีสติทุกๆวันที่เราแบบหายใจอยู่ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปกับตัวเองนะคะ และถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกอย่างคือการเรียนรู้ทั้งหมดนะคะ โอเคมา ก่อนที่เราจะไปดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไร เราต้องแบบเช็คสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ ขออนุญาตเช็คสัญญาณจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงว่าวันที่เรามาดูนะคะ ปกติไพ่อะจะมีผล 3-6 เดือน วันที่เรามาเปิดนะคะ วันนี้คือวันที่ 20 สิงหา เพราะฉะนั้นคุณจะเข้ามาดูวันไหนก็แล้วแต่ แล้วก็นับไปอีก 3-6 เดือนมันมีผลนะคะ ประมาณนั้น โอเค มาเช็คพลังงานไพ่ก่อน ว่าวันนี้สิ่งที่เราจะได้เจอกันคือเรื่องอะไรสำคัญสำคัญนะคะ เรียนรู้ไปด้วยกัน ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ Moving forward Get ready for positive change นะคะ มันคือการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น สู่พลังงานบวกๆนั่นเอง แสดงว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่เราน่าจะได้เจอกันคือการเปลี่ยนแปลงและการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าค่ะ ด้วยพลังงานดีๆนะคะ ไพ่สวยมากเลยนะคะ เต็มไปด้วยความสุขการมองโลกในแง่ดี และการเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น โอเค ทำไมมั่นใจว่าดีขึ้นนะคะ เพราะมันเป็น positive ยังไงมันก็ต้องดีขึ้นแน่นอน โอเคค่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้พลังงานในตัวเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ หรือว่าเป็นคนชาวธาตุอะไร ราศีอะไรที่เข้ามาดูนะคะ เป็นภาพรวมๆเนาะ โอเค ไม่ว่าจะเข้ามาดูมากหรือน้อยนะคะ เราคิดว่าสิ่งที่มันมีค่าที่สุดคือมีใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ได้รับบางสิ่งบางอย่างไปที่ดีๆ เราดีใจมากแล้วนะคะ โอเคปะคนที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดราศีกุมนะคะ ราศีจริงๆได้กับทุกราศีอะ แต่พลังงานในตัวคุณคือเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้สิ่งใดง่ายๆนะคะ ไพ่ The Tower ขึ้นเนี่ย เป็นคนที่ ดื้อ เป็นคนที่เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะคะ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อชีวิตเนี่ยพบกับจุดพลิกผันกับชีวิตมากๆ เพราะฉะนั้นพลังงานวันนี้ทุกคนที่เข้ามาดูนะ คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตแบบปุบปับฉับพลันมากๆ สิ่งใดที่ไม่ใช่จะหายไป ไพ่ The World ไพ่ The Tower ค่ะ เป็นไพ่ของการทำลายล้างสิ่งที่ไม่ใช่สู่สิ่งที่ใช่ ไม่ว่าสิ่งนั้นเราจะแบบถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ตาม แต่ผลของมันคือทำให้เราได้ในสิ่งที่คู่ควรนั่นเองนะคะ เหมาะกับใครที่ดื้อๆนะคะ เราคิดว่าเราทุกคนวันนี้น่าจะเป็นคนค่อนข้างดื้อ ดื้อในที่นี้นะคะ คือเรามีความเชื่อในสิ่งที่เราเป็น แต่บางครั้งนะคะ ถ้าไม่ใช่เส้นทางของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าก็จะมาเปลี่ยนแปลงนะคะ ธรรมชาติจักรวาลจะมาจัดสรรให้เข้าที่เข้าทาง เพราะฉะนั้นค่ะ เราทุกคนกำลังจะถูกจัดสรรชีวิตให้เข้าที่เข้าทาง สู่จุดที่มันใช่มากขึ้นนั่นเอง โอเค มาดูต่อซิว่ามีคนวันอะไรบ้าง อะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ ว้าว The Temperance อาจจะเป็นชาวราศีธนูนะคะ หรือว่าเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ เกิดวันจันทร์ เกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นคนที่กล้าในการเปลี่ยนแปลงทุกคนดูนะคะ ไพ่ The Tower คือไพ่ของการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน และไพ่ The Temperance คือไพ่ของการปรับตัวเข้าสู่จุดสมดุลหรือการ transformation นั่นเองนะคะ คนวันนี้ที่เข้ามาดูพลังงานในตัวเราทุกคนนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง transformation จากจุดที่ไม่ใช่สู่จุดที่ใช่แบบรวดเร็วมากๆ และสิ่งที่เกิดจากรวดเร็วแบบนั้นนะคะ มันจะทำให้เราปรับตัวให้ชีวิตสมดุลขึ้น เป็นข่าวดีมากๆ ทำไมชีวิตต้องสมดุล เพราะตราบใดก็แล้วแต่ถ้าชีวิตเราสมดุล แปลว่าเราจะใช้ชีวิตได้อย่างเข้าอกเข้าใจนะคะ เรียนรู้กับทุกสถานการณ์ได้ดีนะคะ โอ้ รับพลังงานไปเลยนะคะ การ transformation รอบนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน Knight of Wands นะคะ ไปด้วยความรวดเร็วนะคะ อัศวินถือไม้ไปเลยนะคะ passion มาเต็ม เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ทุกคนเปิดใจฟังเลยนะคะว่าเรากำลังจะได้การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงสู่จุดที่เรามีพละกำลังค่ะ ความมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะประสบความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจที่เต็มไปด้วยไฟ passion ความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะประสบความสำเร็จหรือเดินในเส้นทางของตัวเอง ความมีเสน่ห์ ความชาญฉลาดนะคะ การกล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าที่จะ action มันไม่ใช่ของการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียว แต่มันคือการ take action มันคือการลงมือทำให้มันสำเร็จนะคะ ไปด้วยความพุ่งทะยานนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษ สิงห์ ธนูเข้ามาดูนะคะ และไพ่ใหญ่ออกมาอีกหนึ่งใบ ไพ่ Judgment ไพ่ของการได้รับอิสรภาพและการปลดปล่อย ใครที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ สารที่ส่งถึงคุณนะคะ กำลังจะบอกกับเราว่า ทุกอย่างที่เราผ่านเข้ามาในชีวิต นับตั้งแต่วันที่ยังไม่ได้ดูไพ่จนมาวันนี้ มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการถ่ายเทพลังงานบางสิ่งบางอย่างในจิตวิญญาณ ในชีวิตของเรา ในโชคชะตาของเรานะคะ Judgment คือคำพิพากษาหรือคำตัดสิน สิ่งใดที่เราทำมาอย่างถูกต้องแล้ว เราจะได้รับผลอันถูกต้องยอดเยี่ยม สิ่งใดที่ไม่ใช่ สิ่งใดที่ไม่ดีจะถูกเคลียร์ออกไปจากพลังงานในชีวิตเราค่ะ คนทุกคนมีจุดที่เดินผ่านเส้นทางมา วันนี้คือคำพิพากษา คือคำตัดสินว่าชีวิตเราจะไปเส้นทางไหน เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูวันนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ทันตั้งตัวเกิดขึ้น แต่คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณคู่ควร เราทุกคนจะได้รับในสิ่งที่เราคู่ควรนะคะ พลังงานในตัวเราเป็นเช่นไร เราจะดึงดูดพลังงานแบบนั้นมาอย่างรวดเร็ว ไพ่ Major ออกมาทั้งหมด 3 ใบ เป็นไพ่ใหญ่ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงทางนั้นเลยนะคะ ไพ่ใหญ่ออกมาอีกแล้วค่ะ The Fool สู่อิสรภาพวันนี้นะคะ ใครมาถามเราว่า อยากใช้ชีวิตแบบอิสระ เราเกิดมามีชีวิตเป็นอิสระ มีจิตวิญญาณที่เป็นอิสระค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในชีวิตของตัวเองในเส้นทางที่มันใช่ ไม่ได้มีความตึงเครียด ไม่ได้มีความคิด หรือไม่ได้มีบางสิ่งบางอย่างที่ตกค้างในหัวใจ มันคือการได้สู่อิสรภาพและเส้นทางที่ตัวเองจะต้องเดินต่อไปในเส้นทางของตัวเองนะคะ กล้าเสี่ยง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ ไม่ติดค้าง ไม่ยึดติดนะคะ ไปแบบมีความสุขสนุกสนาน ไปแบบเหมือนเด็ก ไม่ได้คิดเยอะ ไม่คิดมาก คุณจะถูกปลดปล่อยจากพันธนาการนะคะ สู่จุดที่เป็นอิสระ สู่เส้นทางของตัวเอง วันนี้ถ้าใครมาถามเราว่าอยากเปลี่ยนแปลงงาน อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะแบบออกผจญภัย ไพ่ออกมาบอก confirm ว่า let's go เลย ไปเลยนะคะ ไพ่ตรงกับธีมมากๆเลยค่ะ Move forward นะคะ ก็คือแบบ move forward ไปเลยค่ะ คุณอยากทำอะไรตอนนี้ทำเลยนะคะ คุณรอจังหวะอะไรอยู่ตอนนี้ถึงเวลาถึงจังหวะนั้นแล้วนะคะ ทำมันได้เลยนะ ไปด้วยความสุขสนุกสนาน ขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงาน Queen of Pentacles และจุดที่เราจะได้รับคืออะไรคะ คือความมั่งคั่งค่ะ ความอบอุ่นในหัวใจตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง การลึกซึ้งถึงจิตวิญญาณที่มันมีคุณค่า การเห็นคุณค่าของสรรพสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่าง บางคนอาจจะพบคู่แท้นะคะ การเดินทางครั้งนี้หรือการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งนี้คุณจะพบคู่ที่เป็นศีลเสมอกัน เป็นคนที่มาเติมเต็มเกี่ยวกับทางด้านวัตถุสิ่งของ หรือ เขาเรียกเป็นคู่อะไรนะ คู่สร้าง คู่สร้างคู่สม คู่ที่มาสร้างความมั่งคั่งให้กันและกันนะคะ สู่จุดที่มันเสถียรในตัวเองมากๆ ไพ่สวยมากเลยนะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ Ace of Cups ค่ะ คนกองนี้นะคะคนที่มาเลือกวันนี้สิ่งที่คุณจะได้รับนอกจากความมั่นคงแล้วคือความสุข ความเต็มในหัวใจ ไม่ว่าความพรั่งพร้อมหลาย ๆ เรื่อง บางคนได้พบคู่แท้นะคะ ได้พบรักครั้งใหม่ที่มาเติมเต็มเป็นศีลเสมอกัน บางคนได้พบเส้นทางที่ทำให้ตัวเองเกิดความสุข ความสบายใจ หลุดพ้นจากความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ หลุดพ้นจากอะไรที่มันทำให้เรายึดติดอยู่ คุณจะได้รับความแบบ fulfillment ความสุขแบบสู่อิสรภาพจริง ๆ อิสรภาพ ความสุข ความสมบูรณ์แบบในหัวใจ ความรู้สึกได้เติมเต็มในชีวิตตัวเองนะคะไพ่สวยมาก ขอดู energy หน่อยนะคะ เทวดานางฟ้าอยากจะบอกอะไร Angel Balance ไพ่สวยมากทุกคน Angel Balance ค่ะ คือชีวิตที่สู่จุดที่มันสมดุลจริงๆ ทั้งร่างกาย ร่างกายสมดุลเมื่อไรนะคะ การเป็นโรคเป็นภัยจะน้อยลง จิตใจสมดุลเมื่อไรนะคะ การตัดสินใจจะถูกต้อง ได้เดินบนเส้นทางที่มันใช่ค่ะ จิตวิญญาณสมดุลเมื่อไรคุณจะรับ คุณจะให้ คุณจะ manifest คุณจะประสบความสำเร็จในเส้นทางของคุณ รับพลังงานวันนี้ไปนะคะ อย่ากลัวนะที่เราจะไปสู่จุดที่มันดีที่สุดอะ บางครั้งเวลาเราฟังไพ่อะ มันต้องใช้วิจารณญาณ แล้วก็ใช้การแบบไม่หลงระเริงเกินไป แต่เราเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาฟังวันนี้ รู้แหละว่าการอ่านไพ่อะ มันคือการอนุมาน มันคือการใช้จินตนาการบวกกับสถิตินะคะ หรือว่าการที่แบบได้รับพลังงานหรือได้รับสารตรงนั้น แต่คุณต้องเชื่อแบบมีสติค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะให้คุณรับไปคือชีวิตเราทุกคนสามารถสมดุลมันได้ด้วยตัวของเราเอง บางเรื่องที่เราจัดการมันไม่สมดุลนะคะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่เหนือกว่าเรา พลังงานมากกว่าเราที่เขาจะจัดสมดุลให้เรา เหมือนกับทุกวันนี้ที่เราเจอวิกฤตกันอยู่ บางครั้งนะคะ ก็อาจจะเป็นการจัดสมดุลใหม่ของโลกใบนี้ก็ได้ ชีวิตเราจะถูกการจัดสมดุลใหม่ ให้มันเข้าที่เข้าทาง ใครที่อยู่ผิดที่ผิดทางจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนฉับพลันมากๆ คุณจะเข้าสู่จุดสมดุลได้อย่างรวดเร็ว ฝึกปรับตัวนะคะ อย่าฝืนกับสิ่งใดที่เรารู้สึกว่าเราสุดทาง ซื่อสัตย์กับใจตัวเองนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ ไพ่วันนี้ไปในทิศทางเดียวกันมากๆ ไพ่ของการปล่อยวางและความสงบสุขนะคะไพ่ของการตรัสรู้ไพ่ของการบรรลุซึ่งจิตวิญญาณที่เข้าอกเข้าใจ บางคนค้นพบจิตวิญญาณของตัวเองมีการตื่นรู้เกิดขึ้นนะคะแต่การตื่นรู้รอบนี้ไม่ใช่การตื่นรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดบางคนพัฒนาตัวเองมาในจุดหนึ่งที่มันไม่ใช่คุณจะถูกเหตุการณ์บางเหตุการณ์คนบางคนหรือสถานการณ์บางสถานการณ์ situation บางอย่างที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันคุณจะสู่จุดที่สมดุลในชีวิตคือสู่จุดที่มันสงบ บางคนหันไปปฏิบัติธรรม บางคนยิ่งนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมยิ่งค้นพบความสงบของตัวเอง ความสุขใจที่มีนะคะ การบรรลุซึ่งเป้าหมายในการใช้ชีวิตหรือการพบคำตอบบางอย่างที่มันถูกซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณ มันจะถูกหลอมรวมเข้าหากันทั้งหมด แล้วคุณจะได้พบคำตอบหลายๆอย่าง สติปัญญาสมองของคุณจะทำงานร่วมกันได้ดีมากๆ ณ จุดหนึ่งทุกวันนี้สมองของเราทำงานได้ประมาณ 5-10% คุณคิดดูสิว่ามันขนาดไหน แต่ถ้าจุดหนึ่งที่สมองเราทำงานได้สมดุลขึ้น ชีวิตทำงานได้ balance ขึ้น สงบขึ้น ศักยภาพในตัวเราหรือสิ่งที่เราจะสร้างสรรค์ให้กับโลกใบนี้หรือตัวเองมันจะมากแค่ไหนนะคะ มันอาจจะอยู่เหนือจินตนาการที่เราจะจินตนาการได้เลยนะ โอเค มาขอนะคะ หมายเลขที่เราเห็นนะคะ หมายเลข 4 หมายเลข 8 หมายเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมายเลขของดาวราหู หมายเลข 1 หมายเลขของดาวอังคาร หมายเลข 9 หมายเลขของดาวเกต ดาวศุภเคราะห์ทั้งหลายและพลังแห่งการตื่นรู้พลังของการมีชีวิตชีวานะคะ ขอเรื่องความรักหนึ่งใบ Forgiving and learning พลังงานความรักที่เราเห็นวันนี้คือการถูกปลดปล่อยจากเคราะห์กรรมทั้งหลายจากคู่กรรมคู่เวรจากสิ่งที่มันติดยึดติดกันมาสิ่งใดที่เราทำผิดไปอโหสิกรรมให้กันทั้งหมดสิ่งใดที่เราได้เรียนรู้เป็นบทเรียนที่ดีใครที่อกหักผิดหวังเสียใจถูกทำอะไรมาก็แล้วแต่เกี่ยวกับความรักสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะคะแต่เป็นสิ่งที่อันควรที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเพราะอะไรเพราะคุณจะได้พบกับคนที่คู่ควรหรือสิ่งที่คู่ควร ดีเท่าไรแล้วค่ะที่มันมีบางสิ่งบางอย่างเคลียร์สิ่งที่ไม่ใช่ออกไปจากชีวิตไม่งั้นเราจะต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่จิตวิญญาณเราจะถูกทำลายไปเยอะมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเอ็นดูเรามากเลยที่ทำให้เราได้เจอกับบางอย่างเพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ทำให้เราเก่งขึ้นทำให้เรารักเป็นขึ้นนะและทำให้เราค้นพบคนที่เกิดมาเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเราคนกองนี้นะคะเร็วๆนี้คุณจะได้เจอใครบางคนด้วยใครบางคนที่ไม่ใช่แค่เติมเต็มแค่แบบเป็นรักแรกพบตรงสเปคกับคุณนะคะแต่เป็นคนที่มี passion เหมือนคุณคนที่เขาชอบไลฟ์สไตล์คล้ายๆคุณมีความชอบมีความคิดทัศนคติไปด้วยกันได้ดีนะคะว้าวจะได้เจอคู่ที่แบบดึงดูดกันมากๆเลยนะ Get to know each other คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน หรือคุณจะเจอเขาในมุมใหม่ มิติใหม่นะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต หรือมุมมองชีวิตใหม่ๆเกี่ยวกับความรักที่คุณจะได้รับครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความสุขนั่นเองนะ Calling in your soulmate ค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดรับใครที่โสดอยู่นะคะ เป็นเวลาที่คุณแบบการร้องขอคู่ไม่ใช่การอธิษฐาน ไม่ใช่การบนบานศาลกล่าว แต่คือการตั้งจิตตั้งใจตั้งสเปคของคุณในใจนะคะ มันเป็นพลังงานที่เขาจะส่งไปหาคู่คุณ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คู่ของคุณหรือโซลของเราอะเปิดรับพลังงานนี้เมื่อส่งใจถึงกัน มีเกณฑ์จะได้เจอกันนะคะ Engagement ค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาแบบมี commitment เลยนะคะ ไม่ใช่เข้ามาแค่เล่นๆแล้วนะคะ คนโสดที่เข้ามาดูวันนี้ หลังจากนี้ไป 3-6 เดือน สถานการณ์คุณจะเปลี่ยนแปลง มันอาจจะมีความกลัวเกิดขึ้น เรื่องที่คุณต้องผิดหวังเสียใจหรือไม่แน่ใจ แต่สุดท้ายคุณจะพบคนที่คู่ควร คนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาดูวันนี้นะคะ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณนะคะ คุณจะไปสู่จุดที่สามารถใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ถ้าเขาไม่ใช่ คุณจะได้เจอคนใหม่นะคะ โอเค มาขอสรุป 3 ใบ กับสารที่จักรวาลจะส่งมาให้เราวันนี้นะคะ วันนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เป็นสารทางจิตวิญญาณเท่าไหร่ แต่เป็นสารที่จะได้เกิดขึ้นมากกว่า Intuition นะคะ การตื่นรู้หรือการที่มีญาณปัญญาวิเศษในการมองเห็น คนวันนี้รับพลังงานนี้ไป คุณจะเห็นทุกอย่างมาด้วยหัวใจและจิตวิญญาณนะคะ คุณจะใช้หัวใจและจิตวิญญาณนำทางไปสู่จุดที่มันใช่ จุดที่มันสงบสวยงามนะคะ สวยมาก ไพ่แบบ ไพ่ดีมาก วันนี้ไพ่ไปในทิศทางที่แบบ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ Vacation มันคือการพักผ่อน หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของคุณมันคือการเดินบนเส้นทางที่อยากจะเป็นนะคะ สวยมากๆเลย จงเชื่อใน intuition ของตัวเอง ในเซนส์ ในสัญชาตญาณของตัวเอง และใช้ชีวิตให้มีความสุข ใช้ชีวิตทุกวันเหมือนวันหยุด อย่างเช่นวันนี้ถ้าเราทำงานอยู่ ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข อย่าไปยึดติดกับมันมากค่ะ ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ ชีวิตกับงาน มันไม่ใช่เรื่องเดียวกันทั้งหมด คุณพักได้ คุณปล่อยวาง คุณผ่อนคลายได้ คุณต้องเข้าใจนะว่าชีวิตจริงๆแล้วอะค่ะ งานความรักชีวิต มันเป็นสิ่งที่มันแยกกัน ชีวิตคือชีวิตของคุณนะคะ มันไม่ใช่อาชีพ ไม่ใช่ทั้งชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นการพักไม่ใช่แปลว่าคุณไม่รับผิดชอบงาน มันแปลว่ายิ่งคุณพัก ยิ่งคุณมีเวลาได้เติมพลังงานตัวเอง งานของคุณจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น คุณจะมีดวงตาหรือว่ามีจิตที่เห็นว่างานไหนคืองานที่ใช่ คนไหนคือคนที่ใช่ สถานการณ์ไหนคือสถานการณ์ที่ใช่ และณวันนั้นนะคะ มันจะทำให้คุณสว่างไปทั้งหมดเลยนะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูวันนี้นะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากคลิปนี้เป็นต้นไปนะคะ มาแชร์กันได้นะคะ Illusion สิ่งที่ต้องระวังคือ Illusion เข้ามากับ Illusion นะคะ ก็คือความชัดเจนกับความมัวเมาเข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่เลือกวันนี้นะคะ มีทั้งคนที่จะเห็นความจริงชัดเจนกับคนที่ยังหลงอยู่กับสิ่งที่มโน เพราะฉะนั้นคุณเลือกเอาว่าคุณจะอยู่ในจุดไหน จุดที่ใช้ Intuition ของตัวเองนะคะ Intuition คือสิ่งที่มันเห็นตามสิ่งที่มันจะเป็นจริงๆ จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณของเราที่เห็นด้วยความประจักษ์กระจ่าง แต่ Illusion นะคะ คือความมัว ความเทาๆ ความไม่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งวันนี้ที่เรารู้สึกก็คือว่าใครที่เดินมาบนเส้นทางที่มันใช้เซนส์ตัวเองไม่ถูก ใช้ชีวิตไม่ผิด ใช้ชีวิตในที่มันไม่ถูกต้องไม่ถูกที่ มันอยู่ในความหลง ความรู้สึกว่ามันใช่ ฟังไพ่หลายรอบแล้วมันก็ไม่เห็นจะตรงนะคะ ทำอะไรก็ไม่เห็นจะชัดเจนสักที หลังจากนี้เราคิดว่าชีวิตคุณจะชัดเจน ถูกต้อง ถูกที่ ถูกเวลา ถูกทาง ถูกคนมากขึ้นนะคะ ไหนๆก็ไหนๆนะคะ ขอให้อีกหนึ่งใบนะ ใบสุดท้ายสำหรับวันนี้ Enlightenment ค่ะ จิตวิญญาณที่เติมเต็มและเติบโตขึ้นด้วยความสุขและความสว่างไสว รับพลังงานนี้ไปเราขอไม่ได้อ่านอะไรเยอะแต่อยากให้คุณเห็นภาพนี้นะคะ จิตวิญญาณที่สว่างไสวได้รับพลังงาน มันคือความทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในดวงจิตของเรานะคะ จักรวาลทุกจักรวาลอยู่ในดวงจิตของเรา ตราบใดที่ดวงจิตของเราใช้พลังงานนั้นได้เต็มที่ค่ะ คุณจะเป็นอะไรก็ได้ คุณจะเห็นอะไรก็ได้ แต่เราเชื่อว่าทุกคนที่ได้เห็น ได้เป็น ได้มี ทำมาด้วยความเมตตา ทำมาด้วยบนสายทางสายกลางที่เราอยากจะทำเพื่อคนอื่น ทำเพื่อความเมตตาตัวเอง ทำเพื่อให้โลกมันดีขึ้น สิ่งนั้นจะทำให้สิ่งนี้เติบโตเจริญงอกงาม เป็นคุณงามความดีต่อไป รับพลังงานบวกไปพร้อมๆกัน มีความสุขมากๆ คุณคือคนที่คู่ควรที่จะได้รับพลังงานดีๆ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อทนทุกข์ทรมาน เราเกิดมาเพื่อเติบโตขึ้น เป็นความสว่างไสวของโลกใบนี้ ไม่ว่าใครที่พูดกับเราว่าเราต้องเป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้ หรือสมองเรา หรือจิตใต้สำนึกเราที่บอกกับเราว่าเราเป็นไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องของความเพ้อเจ้อนะคะ จงเปิดใจรับมันไปนะคะ ทำไมล่ะ เราจะไปในจุดที่ดีที่สุดไม่ได้ ทำไมเราจะดีขึ้นไม่ได้ล่ะ อย่าไปบล็อกทางตัวเองไว้ เปิดรับพลังงานดีๆ และรับมันไป มีความสุขมากๆนะคะ พบกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะคะ สวัสดีค่ะ